กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ทำนายฝันกับคุณธูปหอมในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ ฝันเห็นจอบ ฝันเห็นเสียม จอบหรือเสียม เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการขุดดิน เพื่อทำการปรับสภาพที่ดิน หรือเพื่อทำการเพาะปลูก ถ้าหากว่าในความฝันนั้น คุณได้ฝันว่า เห็นจอบ เห็นเสียม หรือได้ฝันเห็นเครื่องมือทางการเกษตร คำทำนายฝันได้กล่าวเอาไว้ว่า การงานที่คุณกำลังทำอยู่ หรือการค้าขายต่างๆที่คุณกำลังทำอยู่ จะประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดี การฝันเห็นจอบ ฝันเห็นเสียม จึงนับว่าเป็นความฝันที่ดีครับ เลขมงคลสำหรับการเสี่ยงโชค ถ้าหากว่าคุณฝันเห็นจอบ ฝันเห็นเสียม ได้แก่ 46 47 49 479 679 709